ตงตงกฤษกรโผล่ควงสาวสวยดินเนอร์หลังเลิกเบสคำสิงห์กลายเป็น Talk of the Town อีกคู่หลังยุติความสัมพันธ์สำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ ที่ได้ออกมาประกาศโสดหลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกร ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจบความสัมพันธ์แบบไม่สวยซึ่งต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เลิกทางด้านตงตงกฤษกรก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือให้สัมภาษณ์ใดๆมีเพียงแต่ทางด้านเบสคำสิงห์ที่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวดหุ่นแซบหลังได้ไปเที่ยวทะเล ล่าสุดได้มีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปตงตงกฤษกรกับสาวสวยควงกันไปดินเนอร์ แต่ชาวเน็ตต่างก็ออกมาคอมเมนต์บอกว่าสาวสวยรายดังกล่าวไม่ใช่แฟนใหม่แต่อย่างใด เพราะสาวสวยรายดังกล่าวมีครอบครัวแล้วและคาดว่าน่าจะเป็นคนที่ทางด้านตงตงกฤษกร สนิทหรือต้องร่วมงานด้วยนั่นเองจ้า